จากที่ทำรถ พันห้าร้อย N/A มาเนี่ยวันนี้เป็น พันห้าร้อย Turbo แล้วมาจูนครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกตื่นเต้นขนาดไหนนะครับ เขาไม่คุยกับผมเขาทำงานอยู่
อย่าลืมนะฝาก Toyota Super Vios หนึ่งเดียวในดง Honda สวัสดี VTEC ครับ
โอเคครับวันนี้ PT Maxnitron Lifestyle นะครับจะพาทุกคนไปดูครับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทีมแข่ง PT Maxnitron Motorsport ของเรากันนะครับเนื่องจากปีที่ผ่านมาเราใช้รถ Vios นะครับลงแข่งขันในรุ่น Super Compact โดยใช้เครื่องยนต์ พันห้าร้อย N/A แต่ปีนี้พวกเราเปลี่ยนไปแล้วครับเรามาใช้เครื่องยนต์ พันห้าร้อย Turbo วันนี้เราอยู่กันที่ Max อี ซี ยู Thailand ครับเราจะมาจูนรถกันเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการจูนรถวันนี้กันครับ รถนะครับก็ขึ้นมาที่บน dyno แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึก engineer ของเรานะครับว่าจากที่ทำรถ พันห้าร้อย N/A มาเนี่ยวันนี้เป็น พันห้าร้อย Turbo แล้วมาจูนครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกตื่นเต้นขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเป็นไงบ้างครับวันนี้ความรู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
อ๋อเนี่ยไปไม่ถูกเลย
ทำรถเทอร์โบนู่นนู่นกล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นู่น
ก็คือให้นนท์ถอดของพี่ลีก่อน
เฮ้ยไม่คุยกับกล้อง
ถ้ามันใช้ไม่ได้
เฮ้ยคุยกับกล้องก่อน
ว่าลอง test แล้ว ลอง test แล้วมันไม่แตกอ่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ก็เดี๋ยวเอาของ
เขาไม่คุยกับผมเขาทำงานอยู่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากที่เราดูบรรยากาศบน dyno เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้กี่ม้านะครับ
ตอนนี้เมื่อกี้เช็ค วี วี ที ไอ นะครับว่าทำงานหรือเปล่า ปกติรถทีมเราไม่เคยมี วี วี ที ไอ มาก่อนนะครับ นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะวิ่งด้วย วี วี ที ไอ ครับ วี วี ไอ ก็คล้ายๆ VTEC ครับ เป็นวาล์วแปรผัน เดี๋ยวรอดูว่า มันจะแรงขึ้นไหม เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการจูนรถ Vios คันนี้ที่จะไปวิ่งใน Thailand Super Series นะครับยังมีปัญหาที่พบเจออยู่ยังไงเดี๋ยวก็ต้องแก้ไข แต่ว่าตอนนี้ก็คือ เราต้อง เอารถไป วิ่งที่บุรีรัมย์นะครับ เพื่อเก็บข้อมูลรถแล้วก็เอามาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งแล้วก็จะได้ปรับปรุงกันในสนามต่อไป ยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันว่าที่สนามบุรีรัมย์จะเป็นยังไงครับ
ตอนนี้ครับก็เป็นเวลาเกือบเจ็ดโมงเช้านะครับเราก็เดินทางจากกรุงเทพนะครับแล้วออกกันมาตอน ห้าทุ่มครึ่งนะครับถึงประมาณตีสามแล้วนอนกันแป๊บเดียวนะครับนี่ก็เช้ามากนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูบรรยากาศการซ้อมกันครับว่าจะเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางกันไว้หรือเปล่าครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม
อะไรนะ
ศูนย์อ่ะเหมือนยิ่งขับแม่งยิ่งเพี้ยนอ่ะ
อ่า
ใช่มันเหมือนแบบจากศูนย์ที่เคยตรงๆขับพอปีน step ข้างหน้าแม่งหลวมออกหลวมออก
เฮียเฮีย
เข้าแม่นขึ้นจากเดิมมากตอนแรกแม่งแบบ ไม่เอาเลยอ่ะ <laughs> เออนี่แบบพอได้ พอได้ใช้เกียร์ตามที่ผมบอกแล้วคือไม่ต้องไปวิ่งยาน มันแบบยางเยอะมันก็เข้าที่ได้
คือก็อย่างที่บอกอ่ะพอเรามียางที่ดี เราก็ใช้ torque
ได้เยอะขึ้น
ได้ เออพอใช้ torque ได้รถมันก็เดินได้
แต่ว่า แต่ว่าไม่ได้ไปกดทิ้งอะไรนะถ้ารู้สึกว่ามัน under ก็แค่แบบ
เข้าใจเข้าใจ ยก
ปีนพอพอเทอร์โบเปลี่ยน กำลัง boost ก็จะเพิ่มขึ้น
หรือเพิ่มขึ้นรอบที่ใช้ก็ต่ำลง
อ๋อ boost ก็เปิดเร็วขึ้นด้วย
อ่า ทุกอย่างคือแบบมันมันจะเจอสิ่งที่บอกว่าแพ้นั่นจะเจอไวขึ้นอีกแต่นั่นคือวิธีการขับที่เราต้องเปลี่ยนไปเอง
อ่าอ่าถูกต้อง สำหรับซ้อมในวันนี้ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายโมงตอนนี้ฮงกำลังลงไป เอ่อ shakedown รถแล้วก็ดูว่ารถจะต้อง set up อะไรเพิ่มลงตัวหรือยังแล้วก็ต้องเอ่อปรับปรุงอะไรเพิ่มเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับ
หน้าหน้าให้มันเลี้ยวดีขึ้น แล้วก็แค่ให้ท้ายออกขาออกแค่นั้นเอง ที่ต้องเพิ่มจากเมื่อกี้นะ
ทีนี้ก็เหลือแค่ ขับหน้าด้วย
วันนี้ก็ซ้อมกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศตอนช่วงบ่ายนะครับ เรามีการเปลี่ยนผ้าเบรก NEXZTER นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับที่เราได้เอามาทำการทดสอบกันนะครับ เวลาก็ต้องบอกว่าลงมาเยอะกว่าเดิมมากเลยนะครับก็ต้องขอบคุณทาง NEXZTER ด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่วีสักนิดนึงนะครับว่าความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้าง นะครับนี่พี่วีครับกำลังนั่งเครียดเลยนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้ก็ ตัวรถก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่ง step
เอาเมื่อเช้าก่อนเมื่อเช้าวิ่งเท่าไหร่ครับพี่วี
<laughs> เมื่อเช้าวิ่งสองนาทีศูนย์สาม
นะครับตอนบ่ายครับตอนบ่ายลงมาประมาณกี่วิประมาณพอประมาณ
ตอนบ่ายลงมา ประมาณ สี่ห้า วิครับ
โอ้โหลงมาเยอะนะครับก็ทีมงานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ เรียกว่าคลิกแล้วกันแล้วก็เจอปัญหาที่จะต้องแก้แบบชัดเจนเคลียร์ว่าจะต้องทำอะไร
ได้ครับ อ๋อ เอ็น เอ กับเทอร์โบต่างกันยังไงบ้างครับคร่าวๆ
ตอน เอ็น เอ ก็จะเป็นขับอีกแบบหนึ่งก็จะมีความแบบ บูล้างผ่านมากกว่านี้หน่อยนึงแต่พอเป็นรถเทอร์โบก็อาจจะต้อง concentrate มากกว่าเดิมเบรกทุกอย่างช้าลงแต่รถเร็วขึ้นนะ
มันมันดึงไหมครับเทอร์โบดึงไหมดึงแบบเพื่อนๆว่าอาจจะสงสัยว่าแบบดึงอย่างนี้แล้วป่ะเทอร์โบ
รถ circuit อะมันไม่ใช่รถ drag อะมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็สัมผัสได้สำหรับการทำงานเทอร์โบแบบเหยียบได้ นิดนึง ไม่งั้นจะทำมาทำไมวะ เออมันก็ต้องดีขึ้นดิ
โอเคก็ฝากเพื่อนๆเชียร์หนึ่ง Vios หนึ่งเดียวของเราใน Super Compact หน่อยครับ
เออโอ้โหหนึ่งเดียว <laughs> หนึ่งเดียวจริง
หนึ่งเดียวหนึ่งเดียว
ก็ฝาก Toyota Super Vios เบอร์ หกสิบสาม กับรายการบางแสน Street Circuit ของรายการ Thailand Super Series ด้วยครับ ทีม พี ดี Maxnitron Motorsport ฝากเชียร์ผมวีและนัทด้วยครับ เจอกันครับ
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปสนุกอะไรกันต่อ อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะครับ พี ที Maxnitron Motorsport ครับ
ครับ เจอกันครับ
เจอกันครับ